ฮัลโหล สวัสดีครับ ชาวร็อก นิ้วล็อก ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้ไม่ได้เลือกเพลงไว้ ก็เลยไม่ได้เปิดเพลงนะคะ อาจจะดูแบบ เงียบงันนิดนึง อ่า ระหว่างรอ ดีเรียบร้อย อ่า สวัสดีทุกคนนะครับ นี่มาถึงเริ่มต้นด้วยเสียงตบเลย และดูโหดร้ายไปไหม นี่เสียงตบ มาสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีต้อนรับเข้าสู่หมอวังเล่าให้ฟัง นี่ วันนี้แวะมานิดนึง เพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากเลย สวัสดีคุณเกศ สวัสดีคุณการ สวัสดีคุณนกด้วยนะครับ จากซิดนีย์นะ โอเค มามามา เอ้ย สวัสดีครับ คิกครับ คือมีคนถามเยอะอยู่เรื่องปีชงนะครับ ยัง ยังถือว่าเป็นสิ่งที่มีคนถามอยู่เรื่อยๆ ขอคำตอบอยู่เรื่อยๆ ซึ่งจริงๆแล้ว ไอ้เรื่องการไปไหว้แก้ชงอะไรพวกนี้จริงๆแล้วไม่ต้องพูดซ้ำแล้วก็ได้แหละ เพราะว่าหลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้ว แล้วก็บางคนก็คงหาข้อมูลมาเยอะ ก็มีอาจารย์หลายๆท่านเขาก็ให้คำแนะนำเยอะนะครับ ทุกแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็น artwork เป็น เอ่อ คอนเทนต์ เป็นคลิป เป็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแหละอะ แต่ว่าก็ยังมีคนมาถาม บางคนเนี่ยก็มีความกังวล เพราะว่า เฮ้ย ชีวิตเจอปัญหาเยอะมากเลย อะไรเงี้ย อย่างเมื่อวานล่าสุดก็รุ่นน้องบอกว่า เฮ้ย เฮีย ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยยังไม่แผ่วเลยอะ เจออะไรนักหนาก็ไม่รู้ปัญหาแล้วแบบโคตรเยอะ แล้วส่วนใหญ่ก็เลยบอกว่าเรื่องงานเหรอ บอกว่าใช่ค่ะ เรื่องงานนี่คือแบบ เหมือนรอวันเช็คบินกันเลยทีเดียว ปัญหาโคตรเยอะ เอามะโรงก่อนเลยเหรอ <laughs> โอ้ยของโอมะโรงอะเนาะ เออ ของโอมะโรง โอ้ยมะโรงสบาย ไม่มีอะไรมาก ชิวๆ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังแบบกระชับง่ายๆ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิป รีลลงให้ต่างหากอีกทีนึงด้วย เดี๋ยวแยกเป็น เป็นปีเลย เดี๋ยวแยกเป็นปีให้เลย ทีแรกว่าจะเอาทั้ง ทั้งสี่ปีนักกษัตริย์ที่เขาเรียกว่าชงมารวมให้ในคลิปเดียว แต่ไม่รู้จะทันไหม เพราะว่ากูเป็นคนพูดเยอะเรื่องของเรื่องนะครับ เป็นคนพูดเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีก็อยากจะอธิบายให้มันละเอียดละเอียดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เนาะ อ่ะ คราวนี้มาดูพูดถึงปีชงก่อนนะครับ สำหรับคนที่ เอ่อ อยู่ในปีชงเนาะ ปีเถาะไม่ชงนี่ เกี่ยวอะไรอ่ะ <laughs> ไว้ก่อนนะครับ อ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะปีที่มันชงจริงๆเลยอ่ะ ปีที่มันชงจริงๆเลยอ่ะ มันคือปีจอ อันนี้คือชงจริงๆเลย ชงจริง ตัวจริงเสียงจริงคือชงจริง แต่ก็จะมีคนชอบเอามาทำคอนเทนต์ว่า อ้าว ปีจอชงร้อย ปีมะโรง ปีฉลู ปีมะแมเป็นชงร่วม เอ่อ ห้าสิบ เจ็ดสิบ อะไร ยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นเรื่องของคอนเทนต์ เอาจริง คือโดยส่วนตัวมากูก็ไม่เคยรู้สึกว่า ใช่เหรอวะ เปอร์เซ็นต์แบบนี้มัน มันใช่ใช่ มันใช่จริงๆเหรอวะ ขนาดบอกว่ากูชงร่วมยี่สิบห้า เอ๊ะ ตอนนั้นกูจัดไปร้อยห้าสิบเลยนะ เอา เอาหนักกว่าคนปีชงร้อยอีกนี้นะครับ อ่ะ มาอย่างนี้ คือคนที่มันเป็นปีชงจริงๆอ่ะ ที่มันเป็นแบบ ชง ชง เนี่ยนะ คือปีนี้มันคือคนที่เกิดปีจอ อืม แต่คำว่าชงร้อยอ่ะ มันก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะ โดนแบบพังร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนเหมือนกันเสมอไปเว้ยรถ <laughs> ตั้งแต่ต้นปีเห็นไหม อ่ะ แต่เมื่อวานเนี่ยรุ่นน้องวังเนี่ยที่ถามมาเนี่ยคือแบบเฮ้ยเฮีย แม่งตั้งแต่ตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่แผ่วเลยชีวิตแม่งไม่แผ่วเลย เออ แล้วก็ไม่ได้คิดเอาไว้ว่ากูจะต้องสู้ชีวิตขนาดนี้ ในขณะที่ชีวิตแม่งสู้เอาสู้เอาอะไรเงี้ย <laughs> นะครับ ของน้องเมื่อวานเนี่ยคือเขาเกิดปีมะแม่ นะ แต่ว่าก็เห็นเกณฑ์เขาแว่วๆว่ามีปัญหาเรื่องงานมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแต่ก่อนเข้าด้วย เราก็เลยแบบเออเอออ่ะโอเคอ่ะทำงี้ คือมันบอกว่าหนูชงเหรอบอก อืมก็ถ้ามึงเชื่อก็ชง คือมะแม่มันก็ชงด้วย มันมีผลกระทบใช้คำนี้ มันมีผลกระทบ นะครับ อ่ะ เราเรามาไล่กันอย่างนี้เลย เอาเอาเอาที่มันเป็นคนชงจริงๆก่อน เนาะชงจริงๆอ่ะมันก็คือจะเป็นจอมะโรงฉลูแล้วก็มะแม่ เนาะ อ่ะจอจอชงจริงเนี่ยต้องบอกงี้ จอเนี่ย หนึ่งเรารู้อยู่แล้วถ้าเราเชื่อเรื่องปีชง เราก็จะไปแก้ชงแก้ชงก็คือไปฝากดวงกับองค์เทพเจ้าไทยสวยเอียะหลังจากนั้นก็ปัดตัวเราเนี่ยให้เอาสิ่งไม่ดีต่างๆมันออกไปอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จริงๆแล้วมันก็คือการดึงสตินั่นแหละแกการปัดตัวมันก็คือการดึงสติอย่างนึงให้เราแบบเฮ้ยในสิบสามเดือนจากนี้ไปเนี่ยให้เรามีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นระมัดระวังมากขึ้นรอบคอบมากขึ้นอะไรประมาณนี้เพื่อช่วยลดเหตุหรือปัญหาเนี่ยหนักหนาให้เบาบางลงใช่ไหม แต่คราวนี้หมอวังมันจะมาเล่าให้ฟังอย่างนี้เว้ย คือถ้านอกเหนือจากการที่เราจะไปแก้ชงปัดชงแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะ มันก็มีบุญอื่นๆอีกที่มันควรจะทำควบคู่กันไปสำหรับคนที่เป็นสมาชิกชาวปีชง นะฮะ <laughs> เป็นชาวร็อกเลยกูเนี่ย นิ้วล็อก แฮปปี้ชีวิตโคตรดีนิ้วล็อกนะฮะ <laughs> อ่ะ แล้วก็ หนึ่ง สำหรับคนที่เกิดปีจอ นะ สำหรับคนที่เกิดปีจอ ปีเนี้ยเขาเรียกว่ามันเป็น เป็น เป็นปีที่เราอาจจะเจอสภาวะแบบเหมือนหมาหมู่ เออ มันเหมือนแบบมันเจอหมาหมู่อะ เจอแบบ มันชอบมีแต่คนมาหาเรื่องเว้ย <laughs> มันชอบมีแต่คนแบบว่าพยายามชักชวนให้เราแบบ ตีโพยตีพาย วีนเหวี่ยง มีปัญหาด้วยอะไรประมาณอย่างนี้เว้ย แล้วก็ดีไม่ดีก็คือจะเจอพวกแบบว่าให้ร้ายกล่าวโทษอะไรเงี้ยพอประมาณเหมือนกัน ดังนั้นคนปีจออ่ะ นอกเหนือจากที่คุณจะไปแก้ชงเว้ยหมอวังแนะนำแบบนี้ แนะนำว่าแป๊บนึงนะครับ บีขอกาแฟแก้วนึง แล้วไปไหนมาไม่บอก โทรศัพท์หลายรอบแล้วไม่รับสาย อันนี้เป็นการบ่นแม่บ้านนะครับ อย่าว่ากันขออภัยด้วยจริงๆนะฮะ อ่ะ คราวนี้เนี่ย คือหมออยากแนะนำว่าให้คนปีจอนะ สิ่งที่ควรจะทำบุญนะ แนะนำว่าให้ทำบุญกับสัตว์ เนาะ ทำบุญกับสัตว์ ทำบุญอะไรได้บ้างนะครับ การทำบุญกับสัตว์ เช่นหนึ่ง อาจจะเช่นให้ความเมตตาปราณีกรุณากับมันด้วยกัน ถ้าเราเอ่อสามารถที่จะไปช่วยเกี่ยวกับพวกค่าหยูกยารักษาโรค เอ่อ ค่าอาหารให้กับสัตว์ป่วยสัตว์พิการ หรือคนที่เขาดูแลอุปอุปถัมภ์อนุเคราะห์พวกสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้เพื่อไม่ให้มารบกวนชาวบ้านชาวช่อง รับเลี้ยงเอาไว้ดูแลเอาไว้ ถ้าเราไปช่วยไปดูแลตรงนี้ได้ดีนะ เออ จะเป็นสัตว์อะไรก็ได้นะครับ ที่ ที่ เราต้องการความช่วยเหลืออะไรพวกนี้ก็แนะนำว่าให้ไปทำบุญกับสัตว์เยอะๆนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์อยู่แล้วเนาะ ก็เวลาถ้ามีโอกาสลองแวะเวียนไปตามโรงพยาบาลสัตว์ของรัฐบาล ช่วยตรงไหนอะไรบริจาคอะไรยังไงได้ก็ให้ทำ นะครับ ประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งการทำทานด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ อันนี้ก็ดีสำหรับปีจอนะ นอกเหนือจากการไปแค่แก้ชงนะ อ่า เช่น เอ่อ ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่าไถ่ชีวิตโคกระบือซื้อปลาหน้าเขียง ก็ได้ แต่คราวนี้เนี่ยไอ้เรื่องของปลาหน้าเขียงหมอวังเคยพูด เคยแนะนำไปแล้วว่าไม่ใช่ขอบคุณครับ หมอหนุ่ย คือการปล่อยปลาหน้าเขียงเนี่ย คือพอคนที่เชื่อเรื่องสายมูมากๆ เอ่อ แล้วก็ ฟังคนนู้นคนนี้แนะนำก็เอะอะก็ปล่อยปลาหน้าเขียง เอะอะปล่อยปลาหน้าเขียงจนหมอวังเคยพูดไปแล้วว่าปล่อยปลาหน้าเขียงดีนะ เราได้ช่วยเขาให้เขามีโอกาสรอด แต่มึงช่วยดูระบบนิเวศด้วยว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่าในแต่ละที่แต่ละจุดนั้นๆ เพราะฉะนั้นการปล่อยปลาหน้าเขียงคือหนึ่งเลือกบริเวณสวนน้ำธรรมชาติที่ที่ดูแล้วมันปลอดภัยกับเขา สองไม่ใช่ที่ที่มันแบบว่าอยู่ในในจุดอันตรายของการขนส่งหรืออยู่ในจุดที่มันหนาแน่นชุกชุมเกินไป มันก็จะเข้าสู่วัฏจักรของสัตว์โลกอ่ะ ก็คือปลาเล็กมันจะกินกายปลาใหญ่อยู่แบบเนี้ย เวียนว่ายตายเกิดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ช่วยเลือกดูที่ที่มันเหมาะสมหน่อย มันก็จะได้เป็นบุญที่แบบเขาเรียกว่าเป็นบุญที่มันประณีตขึ้นอ่ะ สมบูรณ์แบบขึ้นอ่ะเนาะ เออ ประมาณนี้นะ ส่วนต่อมานะครับ สำหรับปีชง ที่คิดว่ามีผลกระทบก็คือคนปีมะโรงเนาะ มีไหมปีมะโรง ปีมะโรง ปีมะโรงนะครับ อ่ะ สำหรับคนปีมะโรงเนี่ยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่า คนปีมะโรง หมอวังแนะนำให้ทำบุญอะไร หมอวังแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ คนปีมะโรงเนี่ย อยากให้ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ น้ำนะครับ เช่น เอ่อ ทำบุญถวายน้ำดื่ม น้ำกิน เครื่องกรองน้ำ การออกโรงทาน เครื่องดื่ม อะไรอย่างงี้ ที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะเว้ย ออกโรงทานมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะ เออ น้ำดื่มน้ำกินนะครับ เอ่อ เครื่องกรองน้ำ อะไรอย่างเงี้ย ถังน้ำ คูลเลอร์น้ำ ถ้วยน้ำ แก้วน้ำ อะ อะไรที่มันจะเป็น เป็นสิ่งที่ช่วยกักเก็บตักตวงเรื่องน้ำ อะไรอย่างงี้ โอ้ ไปแก้ชงไหม เดี๋ยวพี่ว่องพาไป เดี๋ยวครูจะจัดทริป <laughs> จัดทริปแบบง่อยๆ ไปกันเอง แล้วไปเจอกันดีไหม แก้ชง ว่าไงจ๊ะ อาชาแมน <laughs> ใหญ่กว่าจานก็คือชามก็คือมันนั่นเองนะฮะ <laughs> นะครับ เออ เห็นเหมือนจะไปพม่าใช่ไหม เออ มะโรงนะฮะ ทำบุญเกี่ยวกับน้ำน้ำ นี่กำลังคิดอยู่ว่าเขาอยากจะทำทริปอันนี้ว่ะ คือก็ขี้เกียจจัดแจงจัดสรรนู่นนี่นั่น แต่ถ้าอยากให้จัดแจงให้ก็ทำได้ อยากเป็นทริปแบบว่า เฮ้ย ไปแนะนำ ไปแนะนำให้ไปไหว้แก้ชงไปทำบุญเป็นแบบเฉพาะบุคคลอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะแบบ ถ้าไม่ได้ต้องเตรียมอะไรให้มาก กูก็จะคิดแบบ อ่ะ ฉันคิดค่า ค่าครูนำพาอย่างเงี้ย หัวละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอะไรเงี้ย ดีไหม ดีไหม คือถ้าจะต้องแบบให้ set up เตรียมรถด้วยไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ย มันก็ง่ายอะนะ แต่ก็เอาขี้เกียจแหละ กูขี้เกียจอะ กูเหนื่อย กูทำมาเยอะแล้ว นะ อ่ะ ปีมะโรงนะครับ ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับน้ำ นะ เอ่อ ทำอะไรที่เกี่ยวกับน้ำ แล้วมันควรจะต้องเป็นน้ำที่เป็นประโยชน์ด้วยนะ เช่น อ่ะ อย่างนี้เลยนะ สมมุติ อ่ะ เนี่ย สมมุติถ้าเขามีแบบให้ไปช่วยล้างห้องน้ำ อะไรเงี้ย ให้ได้พันหนึ่งเลย ทุย ติ๊บกูบาทหนึ่งนะครับ อ่ะ สมมุติล้างห้องน้ำอย่างนี้ก็ได้นะ เออ ขันนงขันน้ำ สายชำระของวัดของโรงเรียนชำรุดเสียหายอะไรนี้ อะไรพวกเนี้ยที่มันเป็น เป็นแหล่งกักเก็บ อ่า เป็นแม้กระทั่งภาชนะหรือว่าสิ่งที่ใช้น้ำให้มันเกิดเป็นประโยชน์ เป็นสาธารณประโยชน์พวกนั้นทำได้หมดเลยนะ มะโรง แนะนำให้ทำ ทุกอย่างมันจะได้สะดวกกับชีวิตแล้วก็คล่องตัวขึ้นนะครับ อ่ะ ต่อมาคนปีฉลู คนปีฉลูอ่ะ ข้อแรกเลยถ้าเป็นไปได้เว้ย ถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณเป็นคนไม่ทานเนื้อวัวอยู่แล้วก็ดีไป แต่ถ้าเป็นคนปีฉลูแล้วชอบเนื้อวัว แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เลี่ยงได้เลี่ยง ลดได้ลด เลิกได้เลิกไปก่อน เออ เลิกได้เลิกไปก่อน คือไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าถือว่ามันผิดเว้ย แต่เผอิญว่าถ้าเราเป็นปีฉลูแล้วปีนี้เผอิญว่ามันชงเนี่ย เอ่อ อยากให้เลี่ยงไว้ก่อนนะครับ อยากให้เลี่ยงไว้ก่อน แล้วก็ ให้ให้งดพวกเนื้อวัว สัตว์ใหญ่วัว ควายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาบางคนว่าไปเขาทานเนื้อ เนื้อโคเนื้อควายกันอะไรอย่างงี้นะนะครับ อันนี้คืออย่างแรกเลยของปีฉลูที่อยากให้ทำ อย่างที่สองครับ อย่างที่สองเนี่ยที่อยากให้คนปีฉลูไปไปทำบุญเนาะ ก็คือนี่เลยฮะ ไถ่ชีวิตโคกระบือ ทำมากทำน้อยทำร่วม ทำเป็นเจ้าภาพใหญ่รับไปเลยตัวละ สามหมื่น สองหมื่น ห้าหมื่น แล้วแต่เอาศักยภาพเรา ทำได้แค่ไหนไม่สำคัญ สำคัญคือต้องทำ อันนี้นะ อย่างที่สองของคนปีฉลู ของปีมะโรงไม่ได้มีอะไรมากจริงๆแล้ว แต่ว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่า เพราะว่าคนที่มันเกิดปีมะโรงแล้วมันชงอะ มันมีข้อได้เปรียบ คือมันนับเป็นสองนักษัตริย์ได้ มันเป็นตรงกันข้าม คือจะไปทางแนวสายทางมังกรก็ได้ จะไปทางแสว เอ่อ ถือ ถือทุย จะไปทางสายแนวพวกพญานาคท่านก็ได้ อะไรอย่างนี้ เพราะนั้นก็จะง่ายหน่อย ก็เลยไม่ได้มีอะไรแนะนำเยอะมากนะครับ แล้วก็ เอ่อ เมื่อกี้ย้อนกลับมาที่ฉลูเนาะ นอกจากไถ่ชีวิตโคกระบือแล้ว นอกจากพยายามลดเลี่ยง หรือว่าเลิกไปเลยก่อน ชั่วคราวก็ได้ หรือถ้าเลิกถาวรได้ก็ดี อ่ะ คือเนื้อวัวมันเป็นสิ่งที่ย่อยยากเนาะ บางคนบอก เนี่ยเคยสังเกตหลายทีแล้วถามหมอวังสักทีดีกว่า นึกในใจถามกูกูตอบได้ปะล่ะ <laughs> บางทีหมอวังก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะฮะ ที่เก่งๆหรือว่ารู้เนี่ยไม่ใช่ว่าเรียนสูงนะครับ อาศัยประสบการณ์ล้วนๆ เรียนรู้ด้วยตัวเอง คนถามบอกว่าเนี่ยเวลาไปฮ่องกงอ่ะ ร้านเนื้อเยอะมากเลย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวหน้าเนื้อเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยเนื้ออบเนื้อตุ๋นยาจีนเนื้อนู่นเนื้อนี่แล้วเขาก็กินกันทั้งเมืองเลย แล้วเขาก็แต่เขาก็เข้าศาลเจ้านี่เขาไหว้เจ้าแม่กวนอิมนี่ทำไมเขากินได้อะ คือทางจีนมันมีหลายลัทธิเนาะมันมีทั้งแบบเต๋าด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วพระโพธิสัตว์กวนอิมท่านไม่ได้ห้าม ท่านไม่ได้ห้ามว่าถ้าใครนับถือเราต้องเลิกกินเนื้อวัวไม่ใช่ท่านไม่ได้ห้าม เพียงแต่ท่านขอไว้ท่านเคยขอไว้ว่า วัวตรงเนี้ยฝูงเนี้ยที่เขากำลังจะโดนเชือดโดนล้มเนี่ยเราขอชีวิตเอาไว้ได้ไหมเพราะว่าเนี้ยเป็นพระบิดาท่านกลับชาติมาเกิดอะไรอย่างนี้ มันเป็นการขอมันก็เลยเป็นเป็นตำนานเป็นเรื่องเล่ามาว่าถ้าใครศรัทธาท่านก็ให้เว้นการกินเนื้อวัว แต่ถ้าคุณไปฮ่องกงคุณจะเจอคนจีนที่แม่งไหว้เจ้าแม่ไหว้ศาลเจ้าแม่งกินเนื้อเยอะมากแล้วแม่งเป็นประเทศที่แบบแม่งโคตรกินเนื้อวัว <laughs> อะไรอย่างงี้นะอ่ะเล่าเป็นความรู้กันไปว่าดีนะครับนัด เนาะ อ่ะนี่สองอย่างต่อมาฮะมะแหม่ไอตัวเมื่อวานเลยที่มันมาถามพี่ว่าพี่วัง หนูหนูชงเหรอหนูไม่รู้เรื่องหนูไม่รู้ตัวเลยบอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นคราวเคราะห์มึงก็ได้อาจจะไม่เกี่ยวกับปีชงก็ได้ แต่หนูว่าคงเกี่ยวแล้วว่าเฮียเพราะว่าปัญหาแต่ละเรื่องคือมันมาจากการ โดนคนรอบตัวรอบข้างแม่งเหวี่ยงมาโดนตัวเองซวยไปด้วยเยอะเลย อืม เลยบอกว่าอ่ะ แล้วต้องทำยังไงคะบอกอ๋อ มึงต้องไปแก้ชงสิ แล้วมันต้องแก้ไงควะเฮ้ยมันมีเว้ยคนที่แบบมันไม่รู้อะยังมีมันยังอุตส่าห์มีเยอะเหมือนกัน <laughs> ก็บอกก็ไปแก้ชงนะลูก <laughs> วัดจีนศาลเจ้าจีนนะลูกไปค่ะไปแก้ชงค่ะอะไรอย่างเงี้ย นะฮะอ่ะคนปีมะแม่ครับ คนปีมะแม่เนี่ยนอกจากที่จะไปทำเอ่อพิธีแก้ชงฝากดวงชะตาไทยสวยเอี้ยแล้วเนี่ยพี่น้องแนะนำ แนะนำให้ทำบุญเนาะให้ทำบุญเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยคนพิการ นะครับ คนเจ็บคนป่วยคนพิการอ่าถ้าเราเห็นหรือเรามีโอกาสที่จะช่วยเหลือได้นะครับไม่ส่วนหนึ่งก็ส่วนใดอาจจะเช่นให้อาชีพอันนี้ก็โคตรได้บุญเลยนะให้อาชีพหรือสองอุดหนุนจุนเจือในอาชีพหรือวิชาชีพที่เขามีที่เขาทำอันนี้ก็ได้นะเขาก็เอาไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวเหมือนเราๆนี่แหละอ่ะหรือ ไปช่วยสมทบทุนหรือทำบุญให้กับพวก มูลนิธิก็ดีโรงพยาบาลก็ดีสถานสงเคราะห์ เอ่อหน่วยงานที่เขาดูแลเรื่องการรักษาพยาบาลเอ่อ อวัยวะเทียมหรืออะไรพวกนี้นะครับที่ที่เกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยคนพิการอันนี้ดีสำหรับคนปีมะแม่นะพี่ต้องแนะนำนะครับ อันนี้ดี อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ ถ้าเราคิดว่าเฮ้ย ปีเราปีนี้มันไปอยู่ในนักกษัตริย์ที่เขาเรียกว่าชงแล้วมันอาจจะโดนผลกระทบเราก็ต้องการความสบายใจเราทำบุญอะไรได้บ้างไหม คือจริงๆแล้วมันทำบุญทุกอย่างที่เราคิดว่าเราชอบเราศรัทธาหรือเรา ถนัดหรือคุ้นเคยอะไรเงี้ยมันทำได้หมดแหละ แต่ว่าสิ่งที่หมอวังแนะนำในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบุญที่ อาจจะแบบ เราไม่ค่อยได้ทำอ่าหรือนานๆทำทีก็หมายความว่าไอ้บุญประเภทนี้ในแต่ที่แต่ละอันที่หมอแนะนำไปเป็นเป็นบุญที่ปีเนี้ยเราควรจะต้องทำให้มันบ่อยขึ้นหน่อยกว่าปกติอะไรเงี้ยจริงๆแล้วทุกบุญมันดีหมดแหละถ้าเจตนามันดีนะ เออบุญเนี่ยต้นทุนมาจากเจตนานะครับแล้วก็ เอ่อเมื่อวันซืนไหมหรือเมื่อวานวะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับที่เอ่อร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับถวายโคมแขวน ก็สั่งจองเขาวันนี้โอนเงินให้เขาไปเรียบร้อยละ สองหมื่น บาท นะครับก็ตามกำหนดการเท่าที่คุยกับน้องไว้คือวันมาฆะเราไม่ทันเพราะ เพราะปกติพวกนั้นเราจองกันข้ามปีนะครับจองกันข้ามปี ก็เลยจะไปได้เป็นช่วงวันวิสาขะก็คือประมาณวันที่ยี่สิบสองพฤษภา ซึ่งเอ่อรอฮ่องกงไม่เบื่อเหรอวะฮ่องกงไอโอ ไปมาเก๊าไหม ลองไปมาเก๊าบ้างไหมฮ่องกงเกลื่อนกาดเลยตอนนี้เขาไปไปกับใครไปเองก็ได้ฮ่องกงตอนเนี้ย ไปกับทัวร์ก็ได้เดี๋ยวนี้ทัวร์เขาก็พาว่ายได้แล้ว <laughs> ไปมาเก๊าปะล่ะลองไปมาเก๊าปะล่ะ เด็ดบอกให้ อืม นะครับ เอาพูดถึงไหนเนี่ย กูเลยลืมเลย มัวแต่แซวพวกมึงนี่แหละ อ่ะ เอ่อ โคมแขวนเนี่ยนะครับ ตามกำหนดการของเราก็คือ เราจะนำไปถวายไว้ที่วัดพระแก้วก่อน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้อยู่ระเบียงโบสถ์รอบในรอบนอก มันก็จะมีระเบียงรายที่เป็นศาลารอบๆพระอุโบสถด้วย เพราะว่าปกติแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย คนก็จะจองกันข้ามปีข้ามปีกันแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ พอ พอมันจองเยอะเนี่ย มันก็จะมีพื้นที่จำกัด ซึ่งของเราเนี่ยก็ ก็จะไปไว้ที่วัดพระแก้วก่อน ก็คือจะแขวนขึ้นถวายไว้นะครับ แล้วหลังจากที่ เอ่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จแล้ว เราก็จะนำโคมอันนั้นเนี่ยออกมานะครับ ก็จะมีการนำโคมหลังจากวัน เอ่อ วิสาขะ เราก็จะอัญเชิญโคมเนี่ยออกมาเพื่อที่จะเอาไปประดับไว้ที่วัดอื่นเพื่อกระจายบุญกันออกไป คราวเนี้ยหมอวังก็ยังไม่ได้ติดต่อวัดเอาไว้เลยวัดสำรองว่าจะไปขอ คือมันต้องทำเรื่องขอเลยนะว่าจะไปประดับเอาไว้ที่ไหนดี ตอนนี้ก็เลยคิดคิดอยู่ในหัวว่าอาจจะอาจจะไปขอที่วัดพิชัยญาติไหมอะไรอย่างนี้เนาะ คือก็อยากจะเลือกวัดที่ที่ของเราไปติดแล้วก็จะสวยงามจะดูดีอะไรเงี้ย ฮ่องกงไปตอนนี้จะร้อนแล้วนะ เรารับได้กันใช่ไหม เราก็เป็นทัวร์ขาสั้นปะล่ะ ตั๋วถูกด้วยวะ ตกลงจะไปกันใช่ไหมฮ่องกงจะไปที่กูจะจัดนะ สิบคนกูก็ไปแล้วนะ เอาจริง <laughs> เราไม่เน้นปริมาณด้วย เราเน้นคุณภาพด้วย เอ๊ะ เคยโอกับเอเคย พี่วังเคยพาไปลงเรือไหว้เจ้าแม่ทับทิมในเรือยังไอ้นี่ก็ไปกับกูจะทุกที่เลยไม่เบื่อกันบ้างหรือไงวะ เดี๋ยวจะทำในประเทศด้วย ตอนนี้ลิสต์ในหัวคือเยอะมาก เยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวเมษา เมษาพี่วังน่าจะมีบุญ มีงานบุญที่พะเยา ท่านพระครูท่านบอกบุญมา ทำบุญถวายแผ่นดิน เออ ที่องค์พญานาค ที่ห้องปฏิบัติธรรมที่พี่วังไปสร้างไว้ เป็นเจ้าภาพห้องปฏิบัติธรรมไว้ห้องนึง ที่เป็นพญานาคยาวเก้าร้อยเมตร ล้อมภูเขาอะ ที่พะเยา เป็น เป็นตัวพญานาคเลย แล้วก็เป็น มีเป็นถ้ำพญานาคด้วย อืม เมษาเนี่ยท่านเพิ่งบอกมา เมื่อกี้เลยก่อนมาไลฟ์เนี่ยท่านเพิ่งไลน์มาบอกอะไรเงี้ย ก็ท่านก็บอกว่า เออ มาร่วมบุญกันนะ โยมหมออะไรเงี้ย เออ ทำบุญให้แผ่นดินกันอะไรเงี้ย มันจะกรี มันจะกรี แต่ยังไม่ได้ตอบตกลงท่านเลยนะคะ มีใครอยากไปบอกนะ ต่างคนต่างไป เออ มะแม่ฮะ เมื่อกี้บอกเวลามะแม่ก็ ก็ไปทำตามที่บอกหน่อยละกัน พยายามไปทำบุญเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยคนพิการนะ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ช่วยได้เยอะเลย ลองไปทำดูเนาะ อ่ะ วันนี้ก็มาแวบๆ แก้มแดง ร้อนนี่รักษาฝ้าอยู่ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ให้อยู่หน้าคอมเยอะนะ ต้องทากันแดด หมอบอกว่าถ้าจะอยู่หน้าคอมอยู่หน้ามือถือให้ทากันแดดชนิดที่ทาแล้วหน้าวอกๆ บอกหมอเอ้ย ไม่สงสารกูเลย <laughs> นะฮะ เออ ตามนั้น อ่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวจะไปตัดผม พรุ่งนี้มีอีเวนต์ที่ร้านเพชร ใครว่างตามไปอุดหนุนได้นะครับ ที่ร้านเพชรนะครับ ไม่ใช่ร้านวังนะครับ หมอมาไปดูดวงให้ลูกค้า วี วี ไอ พี เฉยๆนะครับ เฉพาะ วี วี ไอ พี เท่านั้น <laughs> ไม่ใช่ ลูกค้าทั่วไปกูก็รับ แต่ที่ร้านเพชรก็รับเฉพาะลูกค้าของเขาอะไรอย่างงี้นะครับ เอาล่ะ วันนี้ไปแล้วนะครับ บอกแนะนำให้แล้ว เดี๋ยวหมอวังจะทำคลิปตามหลังมาให้ทีหนึ่งแยกให้เลยว่า อ่ะ ปีชงต้องไปลงกับบุญอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ นะ อืม ฝากความไปถึงพี่จ๋า เกี่ยวไหมวะ โอเค มาแป๊บๆ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ เกเรไลฟ์มาได้สักสัปดาห์กว่าๆอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ ใจเย็นๆนะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ